รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ โหดูดิครับเด๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลยนี่แหละจอยนี่คือภาพฝันที่เราแบบก่อนเราจะหลับตาลงทุกคืนนะเราจะฝันว่าเราอยากมาอยู่ที่แบบนี้มันจะแบบมีความสุขมากมันจะสวยมากมันตื่นตาตื่นใจมากเลย
โอเคเต๋อมันสวยมากจริงๆแต่ว่าเต๋อเลิกตื่นเต้นได้ไหมแล้วก็ชวนคุณผู้ชมมาดื่มด่ำกับเราสองคนดีกว่า
นี่ อ๋อดีครับ
Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าค่ะ
Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าครับเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้
เย
วโอ้โหและอาทิตย์นี้นะครับเราก็ยังหลงเสน่ห์ยุโรปตะวันออกกันนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปส่งท้ายปีกับเมืองทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยครับกับเมือง
้ ค่ะ
HALLSTATT Dream of Destination ประเทศออสเตรียครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะจะคุ้นตากับภาพนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็นภาพโปสการ์ดสวยๆที่เป็นแบบหมู่บ้านยุโรปนะคะที่อยู่ริมทะเลสาบแล้วก็ภูเขาแบบนี้ในภาพว่าสวยแล้วของจริงสวยยิ่งกว่าแถมตอนนี้นะคะมีแบบหิมะโปรยปลายลงมาด้วย
ใช่ครับเรียกได้ว่าที่นี่นะครับเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าเสน่ห์และความสวยงามไม่เล็กเลย
จริง
ผมประทับใจมากๆเลยดีใจมากเลย
โอ้โหอยากจะบอกว่าแบบมองไปทางไหนนะคะก็สวยแบบถ่ายรูปได้ทุกมุมในหมู่บ้านเนี้ยเต๋อ
พูดแบบนี้แสดงว่า
แต่คนถ่ายให้เราในวงมหาชนแบบโปสการ์ดเลยเราจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วเต๋อเล็งมุมเลย
โอเคถ้าเป็นปกติเนี่ยเราจะขัดจอยว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากถ่ายแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมาในที่ที่สวยงามมากๆเหมือนดินแดนในฝันเพราะฉะนั้นเราจะถ่ายรูปให้จอย
เฮ้ยเต๋อน่ารักอะดีมาก
ดีไหม่ อ่ะจอยลองหันไปลองดูมุม
มา <laughs>
<laughs>
เอากล้องมาสิ
เออเดี๋ยว โอ้ยหงครับมีหงด้วยน่ารักมากเลยเนา
ฮัลโหลฮัลโหล มันเข้าแถวเรียงกันเลยอะดูดิน่ารักมากเลยอะ
เออจริงๆ ถ่ายรูปสวยเลยแล้วมีหงส์ด้วย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าที่ HALLSTATT นะคะสวยงามทุกมุมจริงๆเลยเนาะ
ครับ
ด้วยความที่หมู่บ้านนะคะเขาเป็นแบบว่าเป็นถนนแบบเลียบทะเลสาบเส้นเดียวเลยนะคะแล้วก็หมู่บ้านเป็นแบบสีๆมีต้นไม้มีดอกไม้โหสวยงามมากๆค่ะจนได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี
อืม อืม
1997 ค่ะ
ใช่ครับซึ่งเมืองนี้บอกว่าเป็นข้อมูลนะครับว่าเติบโตขึ้นจากอุตสาหกรรมเหมืองเกลือนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยครับแล้วก็เมืองนี้ก็อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นรัฐอัปเปอร์ออสเตรียนะครับเป็นหนึ่งใน9รัฐของออสเตรียนั่นเองครับผม
ค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เหมือนอยู่ในเทพนิยายดูดิมีหิมะโปรยปลายมีหงส์คอยต้อนรับอะแล้วก็ดูดิ
อืม ใช่
คือถ่ายรูปมุมไหนสวยทุกมุมจริงๆอะ
โหจริงครับซึ่งตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ1นะประมาณ1 องศาได้แล้วก็มีหิมะตกด้วยแต่หงส์ก็ไม่สะทกสะท้านครับ
ใช่ โอ้ ดูดิเนี่ยนะเหมือนเขามาโชว์อะสวัสดีนะคะ
จิก จิก จิก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
โชว์หน่อยได้ไหมคะโชว์ปีกหน่อยได้ไหมคะโชว์ปีกได้ไหมคะลูก
Attack
เฮ้ยเต๋อหงส์มันไม่ได้โหดร้ายป่ะ
โอ้โห หงส์ดุจริงๆแล้วอ่ะ
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่
ครับ
HALLSTATT นะคะแนะนำเลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะต้องจองที่พักมาก่อนนะคะเพราะที่นี่เขาจะเป็นเกสต์เฮาส์หรือว่าโรงแรมเล็กๆนะคะในช่วงเทศกาลนี่จะเต็มเร็วมากๆเลยค่ะและไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือการนอนมองวิวทะเลสาบแบบนี้เลยค่ะ
อือฮึ ครับ สวยมากครับแล้วก็จุดที่แนะนำแล้วก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับจะมีไฮไลท์อยู่2จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือเขาเรียกว่าเป็นจุดมหาชนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามองไปเราจะเห็นแบบเป็นบ้านริมทะเลสาบแล้วก็มองเห็นวิวทะเลสาบแบบสวยมากเป็นจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายส่วนจุดที่2นะครับเดินขึ้นนู่นไปเลยครับสกายวอล์คครับด้านบนผ่านแบบเหมืองเกลือขึ้นไปนะฮะถ่ายลงมองลงมาข้างล่าง
โห
สวยสุดๆจอย
และอีกหนึ่งสัญลักษณ์ประจำเมือง HALLSTATT เลยนะคะคือด้านหลังเราค่ะโบสถ์
ครับ
HALLSTATT ค่ะที่สวยงามมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราชมวิวพอแล้วเต๋อเราควรจะแบบไปช้อปปิ้งในตัวเมืองบ้างไหมอะ
อืม ช้อปปิ้งอีกแล้ว
หิมะมันตกไง
เฮ้ยแต่บรรยากาศดีเราไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งท่ามกลางหิมะสวยๆแบบนี้เราจะได้หาของ
ใช่
cute ๆกลับไปฝากคนที่กรุงเทพด้วย
โอ๊ ยเดี๋ยวนี้คุณออกรายการได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไปฝากที่บ้านฝากคุณแม่คุณแม่นู่นนี่
เกลือไงให้ต้องซื้อเกลือ
มีคิ้ว ซื้อเกลือดังเหรอ
คิ้ว
อ่ะไปนำมาเลยจอย
ปะ
รับรองมากับจอยไม่มีหลง
ช่วงหน้าไปช้อปปิ้งของฝากงานไม้และงาน handmade cute ๆแล้วไปจิบโกโก้ร้อนคลายหนาวฟินแน่นอนค่ะ ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
และที่นี่นะคะคือ HALLSTATT Central Square ค่ะ
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นใจกลางเมืองเลยนะคะ
อืม
ที่จะล้อมรอบไปด้วยร้านอาหารของที่ระลึกแล้วก็ใกล้โบสถ์นิดเดียวเองค่ะ
สิ่งที่ชอบมากๆคือแบบ cute เวอร์มากเลยคือว่าบ้านแต่ละหลังนะครับก็จะทาสีสันแบบสวยงามมาก่
ค่ะ ใช
ประดกประดับด้วยแบบโอ้โหของกระจุกกระจิกน่ารักมากเลยคือถ่ายรูปสวยทุกหลังเลย
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ได้เวลาที่เราจะไปซื้อของที่ระลึกกันแล้วค่ะเต๋อ
อ่ะแล้วเรารออะไรกันอยู่ครับคุณจอย
รอไกด์สิคะ เราจะซื้อของเราก็ต้องแบบรอไกด์ที่จะมาแนะนำเรา
อ๋อทางนั้นมาแล้วสวัสดี
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ริชชี่ค่ะ
ครับ
เย
ไกด์จาก Festival Holiday จำกัดนะ
้
ครับผม
คะที่จะ
ครับ
ใจดีพาเราเที่ยวตลอดทั้งทริปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นครับคำถามแรกเลยครับเราจะไปชิลไปช็อปไปเที่ยวไปอะไรที่ไหนกันดีครับ
ใจเย็นๆคุณเต๋อ
ผมอยากไปทุกที่เลยครับ
HALLSTATT หมู่บ้านเล็กนิดเดียว
ใจเย็นๆ
อ๋อ
2-3 ชั่วโมงเราก็เที่ยวหมดแล้วล่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งอยากให้คุณเต๋อดูนะ คุณจอยนะครับ
ครับ
ค่ะ
บริเวณใจกลางเมืองเนี่ย เรามองไปรอบๆ
อืม
จะเป็นบ้านเรือนอาศัยของคนที่HALLSTATT อยู่กันจริง
อ๋อคือมีคนอยู่จริงๆ
อืม
ๆ ฉะนั้นเวลาเราเที่ยวเนี่ยเราก็ไปกันชิวๆนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อย่าเสียงดัง
อ๋อต้อง
เต๋อชอบเสียงดังตลอด
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เลยค่ะตอนเดิน
ต้องทางนู้นเลยฮะ
สองคนเลย
ไปก็ชอบโหวกเหวก
ครับ
โอเค ทั้งคู่ห้ามเสียงดัง
อ๋อครับผม
อ้าว
โอเค
ได้โอเค
ได้ค่ะ
โอเค
ผมจะพยายามห้ามจอย
แต่ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยไป
อ่ะ
ค่ะ
นำไปเลยครับพี่ลิชี่ครับ
ครับไป
โอ้
ร้านนี้ก็เป็นร้านผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเกลือนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่ใน
ฮะ
HALLSTATT เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะรู้กันมานานว่า
อืม
ทำเหมืองเกลือมา 7,000 กว่าปี
ค่ะ
พวกนี้เป็นพวกที่ใช้สำหรับในการอาบน้ำสำหรับพวก
อืม
ขัดผิวก็มีนะ พวกนี้จะเป็นพวก
สำหรับความสวยงามเนาะ
เนี่ยพวกขัดผิว
โอ
โอ้ยหนูว่าเขาต้องแบบฆ่าเชื้อโรคได้ดีเนาะเพราะมันเป็น
้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันเป็น
เกลือ
original ที่นี้ด้วย
ค่ะ
มีทั้งพวกโลชั่น มีทั้งสเปรย์ อันนี้ก็
อ๋อ
เป็นคล้ายๆน้ำเกลือคุณเต๋อ
อ๋อนี่น้ำเกลือเหรอครับ
ใช่นะสำหรับฉีดจมูกนะ
อ๋อให้โล่งให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อุ๊ย
ใช่
หนูเอาดีกว่าเผื่อ
อ๋อ
ลองดูลองดูส่วนเกลือด้านนู้นเนี่ยยังเป็น
อากาศหนาว
original ที่ใช้สำหรับปรุงอาหารได้
ฮะ
ๆอ
ด้วย
อ๋อ
ืม
นะฮะ product เยอะร้านนี้ถือว่าเป็น center ของเกลือที่ใน HALLSTATT เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นตระกูลนี้ที่ทำมานานแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีร้านอยู่แถวๆรอบๆทะเลสาบแถบๆนี้ด้วย
อืม
อ๋อที่นี่ก็เป็นเหมือนแบบเหมืองเกลือด้วย
ค่ะ
เมืองเกลือใช่ครับได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามาที่ HALLSTATT นะครับก็ต้องอย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้านนี้นี่คือชื่อร้านอะไรนะฮะ
ครับ Salt Counter
Salt Counter
อยู่ติดทางเดินเลียบทางเข้าหมู่บ้านเลย
อืม
เวลาเราจะเดินไปที่ศูนย์กลางของหมู่บ้านที่จัตุรัสมาร์คพลัสเราจะผ่านร้านนี้
ครับ ร้านน่ารักมากด้วยข้างหน้า
เด็ก ใช่
สวย ๆ ครับ ลองเลือกดูนะ
ค่ะมีเกลือด้วยมีสบู่ด้วย
Hi Guten Morgen
Guten Morgen
Guten Morgen
อืม
ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่ขายของเกี่ยวกับพวกของประดับ
ค่ะ
โอ
ตกแต่ง
้
แล้วก็ handmade คุณยายยังนั่งทำอยู่เลย
ครับ
ค่ะ
น่ารักมาก
ช่วงนี้ช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะ
ใช่
ครับ
ครับก็จะเห็นว่าของตกแต่งในร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ตกแต่งเกี่ยวกับช่วงคริสต์มาสทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะก็สวยๆงามๆนะ
อ๋อ
น่ารักเนาะ
อ่ะ
ครับ
แล้วงานเขาละเอียดน่ารักน่ารักเลย
ครับเข้ากับเทศกาลเนี่ยเพราะว่าทาง
อืม
เจ้าของร้านเองก็พยายามปรับแต่งเนาะ
ค่ะ
อืม
และจริงๆร้านนี้เนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่โรงแรมในแถบๆนี้เนี่ยก็จะใส่ไว้ในโบรชัวร์เป็นร้านที่
อืม
อืม
แนะนำด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ถ้าในเนี้ยถ้าสิ่งที่เราอยากได้อะสิ่งที่เราชอบอะคืออย่างเงี้ย
อ๋อ
งานแบบโอ้โหแบบจอยสวยอะ
อันนี้น่ารัก
มีงานละเอียดนะ
ใช่
นี่ของเล่นจอย Thank you
Thank you
Thank you โอ้ยน่ากินมาก นี่ครับ เย่ หอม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 
กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะที่ HALLSTATT ค่ะก็คือการมาจิบช็อกโกแลตร้อนๆนะคะท่ามกลางหิมะแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อืมอืม ใช่เป็นเหมือนเป็นการเติมพลังนะเพราะเราเดินช้อปปิ้งกันมาเยอะแยะมากก็จะมีของแบบกระจุกกระจิกน่ารักนะของตกแต่งของแบบเขาเรียกว่า souvenir ของที่นี่ก็น่ารักทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะเป็นพวกงาน
อืม
craft งานฝีมือเนาะ
ร้านนี้ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่
ครับ
เวลาที่เรามาถึง HALLSTATT นะต้องมาแวะเนาะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ชื่อร้าน My Linsker
ไมลิงสเกอร์ครับ
นะอยู่ตรงทางเข้าของ HALLSTATT นี่เอง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับเป็นทางเดินที่เราเดินเข้าไปย่านใจกลางเมืองมาร์คพ
อ๋อครับ
ค่ะ
ลัสนั่นเอง
ครับ
ก็จะเป็นพวกร้านแบบขนมปังเบเกอ
อืม
ใช
รี่กาแฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อื่ม
มี hot chocolate ร้อนๆ
คะ
นี่ไง
นะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
แล้วจะบอกว่าแม่ค้าร้านค้าที่นี่ทุกคนนะครับยิ้มดีใจที่จอยมาเพราะทุกคนรวยเลยแล้วจอยช็อปแบบโอ้โหมือเติบเป็นว่าเล่น
อืม <laughs> เต๋อก็ใช่ย่อยนะที่เต๋อชอบซื้อของเป็นคู่ๆอะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่ว่าจริงๆร้านนี้บรรยากาศก็ดีนะ
อืม ใช
ครับ
คือด้านนอ่กก็จะสามารถถ่ายรูปสวยเอาลุกนิดนึง
อือ
ค่ะ
แต่ข้างในก็จะอุ่นกว่าแล้วก็จะแบบก็
หือ ใช่
<chuckles>
จะน่ารักอีกแบบ
แต่ใครจะมา
เนาะ
HALLSTATT เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องวางแผนดีๆนะเพราะว่าอย่างช่วงที่เรามาเนี่ย
อ๋อฮะครับผม
ค่ะ
มันเป็นช่วง winter
อืมๆ
อืม
snow ตกลงมาร้านค้าต่างๆบางร้านเนี่ยเขา service เป็นแค่ฤดูกาล
อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบางร้านเนี่ยบริการแค่6เดือนนะอีก6เดือนก็ปิด นะครับ
อืม
อืม
เราเรียกกันว่า season service
อืม
ดังนั้นใครจะมาเนี่ยต้องดูว่าโอเคว่ามาแล้วร้านค้าจะปิดเร็วจะได้ที่พักไหมอะไรต้องวางแผนดีๆนะ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
เพราะบางทีแบบ5-6โมงปิดแล้วอะเนาะ
ใช่
วางแผนล่วงหน้า
ค่ะแต่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมาคริสต์มาสอย่างเงี้ยมันก็สวยเนาะสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะเขาก็จะตกแต่งด้วยแบบของคริสต์มาสแล้วก็มีแบบ
ครับ อืม
Snow บางๆโรแมนติกแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ดิชชี่คือแบบว่าทานของหวานมันก็ดีอะแต่ว่ามันควรจะทานแบบของหนักๆด้วยนะ
เริ่มหิวแล้วเซ่
จ้า <laughs> เป็นแบบดินเนอร์อะไรเงี้ย
หืมจอย
อ่าฮะ
ทานอะไรดีอะคะ
ชอบมากที่จอยบ่นว่าหิวในขณะที่อาหารกำลังเข้าปาก ชอบมาก
ของหวานของคาวแยกกัน
นะฮะ
ของเขาเดี๋ยวมีได้เขามีร้านหนึ่งถ้าสมมติว่าจะมาทานที่นี่ครับควรทานอะไรครับพี่ดิชี่
ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วต้องทานปลาเทาหรือว่าอีกปลาหนึ่งปลาของทะเลสาบ HALLSTATT ก็คือปลาไลส์นะ
อ๋อก็คือปลา
เป็นปลาขาวนั่นเอง
อ๋อปลาจากทะเลสาบที่นี่เลย
ถูกต้องเป็นของ local ที่นี่ด้วย
โอ้ย
โอ้
แล้วก็เชฟส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมา adapt เรื่องของการปรุงอาหาร
อือฮึ
ให้เข้ากับอินเตอร์เป็นพวกเมดิเตอร์เรเนียน
อืม
นะเราลองชิมต้อ้งชิมต้องชิม
โอ ย
โอ้น่าสนใจถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทานที่ร้านนู้นกันนะแต่ว่าขอ
ไป ค่ะ
finish ของหวานก่อนนะเรียกน้ำย่อย
อร่อยมากพี่
ต้องชิมชิม
ทานทานครับ
เดชี่พี่เดชี่ชิมอัน
ชิมโอเค
ทานเลยครับ
นี้อร่อย
ช่วงหน้าไปชิมเมนูปลาสดๆจากทะเลสาบแล้วไปเดินเล่นชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านกันต่อห้ามพลาดนะคะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
หลังจากที่เราเดินเที่ยวเล่นกันนะคะเราก็มาดินเนอร์ค่ะในห้องอาหารนะคะในโรงแรม
ครับ
C Hotel ค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงแรม
อืม
top 3 ใน HALLSTATT เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เมนูของที่นี่นะครับเชฟเขาก็จะเหมือนนำอาหารท้องถิ่นนะครับมาผสมผสานเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนก็คือท้องถิ่นที่ว่าก็คือปลานั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ติดทะเลสาบเลยปลาก็จะมีเมนู2อย่างครับที่สั่งมาวันนี้ก็มีของคุณจอยจะเป็นปลาอะไรนะครับ
อืม ค่ะ ปลาไหลหนักค่ะก็เป็นปลาคล้ายๆกับปลาขาวค่ะซึ่งเขาจับจากทะเลสาบเลยนะคะเราก็มาทำในสไตล์แบบผสมผสานแบบเมดิเตอร์เรเนียน
เป็นปลาที่นี่ อืม อืมของผมเป็นปลาทราต์
ทร u t เหรอคะ
นะฮะ ถ้าเป็นที่นี่เขาจะรู้จักกันในนามปลาทราต์
เฮ้ยมั่วปะเนี่ย
<laughs> จริงปลาเทรานั่นเอง
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องเกลือมากเพราะฉะนั้นเขาจะมีเกลืออยู่ตามโต๊ะเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เราจะได้เห็นกันสามารถแบบนำมาปรุงได้
คือเขาก็แบบว่าไม่ได้แบบปรุงอะไรเยอะมากเนอะเหมือนแบบบีบมะนาวแล้วก็เหมือนใส่เกลือนิดนึง
อืม ครับ
วิเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
โอ้
เราก็จะออกมานี่ครับเราก็จะเห็นนี่ครับเนื้อปลาเห็นไหมเห็นไหมครับคุณจอย
โห เฮ้ยน่าทานเนาะ น่าทานมากจะบอกว่าของจอยนะคะเนื้อเขาแบบมันแน่นแล้วก็นุ่มมากแล้วก็ปลาคือแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยอะคืออร่อยมากคือสามารถที่จะทานได้ง่ายมาก
ครับ
อือฮึ
อืม อืมโหปลาเทราเนื้อนุ่มอร่อยมากเลยอะ
อืม
อร่อย ก็คือจริงๆแล้วทานบรรยากาศข้างในก็ว่าสวยแล้วนะครับ ถ้าเรามาตอนเช้าๆส่วนมันมีแสงแดดสวยๆเนี่ยด้านนอกก็สวยมาก เพราะว่าที่นี่เขาจะมี lake view ด้วย สามารถทานอาหารแบบชมแบบทะเลสาบแบบสวยงาม
จริงคือถ้าเกิดตรงนี้ไม่มืดนะคะตรงนี้คือเป็นทะเลสาบหมดเลยอ่ะสวยมากๆสามารถไปนั่งแบบเล่นข้างนอกก็ได้ด้วย
อืม อืม อืมนั่งมองแบบ ปลาเทราที่กระโดดแล้วก็เราก็ทาน
ไม่น่าจะกระโดดมาขนาดนั้น
Hello Peter.
Hello.
Hello. Thank you for your warm welcome and delicious food.
Welcome. That was my pressure for you. So if you want, come to HALLSTATT. You are welcome, everybody. Come to here.
ครับและเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี gift set ผลิตภัณฑ์ Healthy Fit ตราเด็กสมบูรณ์ทางเลือกเพื่อคนรักสุขภาพนะครับ จากเมืองไทยมามอบให้เพื่อเพิ่มความอร่อยด้วยครับ
Okay, danke. Liebe Leute, kommt nach HALLSTATT. Everybody is welcome.
สำหรับใครนะครับถ้าอยากมาทานนะครับที่ห้องอาหาร C Hotel นะครับห้องอาหารนี้ก็อยู่ในโรงแรม C Hotel นะครับหน้าจัตุรัสมาร์คพลัสนะครับอยู่ตรงกลางใจกลางของ HALLSTATT เลยครับ อีกหนึ่งร้านนะครับที่พลาดไม่ได้ที่จะมาแวะนะครับ ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกครับ ซึ่งเป็นงานฝีมือทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Kunsthauswerk ครับผม
แปลว่าอะไร
แปลว่างาน art ที่แบบทำเอง handmade
โอ้โห
นี่
รู้ภาษาออสเตรียด้ว
แน่นอนนี่
ย
ของก็จะมีเยอะแยะมากครับ
คือต้องบอกว่าร้านของแบบน่ารักมากเลยนะคะ ก็มีทั้งโปสการ์ดนะ
ครับ
แล้วก็เป็นงานไม้ซึ่งเป็นงานฝีมือแกะสลักด้วยนะคะก็สวยงามมีของให้เลือกเยอะมากๆค่ะ
อืม ใช่ และเราก็ได้ของที่ไปฝากน้องออนแล้วด้วย
อะไรหรอ
นี่
เต๋อ
ดินสอแท่งเดียวในนี้ เดี๋ยวจะขอ
มันไม่ใช่ไหม
เอาแค่แท่งเดียว
อ่ะทำไมไม่เอาของแบบที่นี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห นี่ครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้เราจะอยู่ที่ HALLSTATT กันแค่คืนเดียวนะครับ แต่ว่าความสวยงามนี่รับรองว่าต้องตราตรึงใจไปอีกแสนนานเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมถ้ามี
ใช่
plan อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็เข้าไปดูรูปไปดูรีวิวในรายการเปรี้ยวปากได้เลยเนาะ
โหหลงรักมากค่ะ เมืองที่เหมือนกับเทพนิยายในฝันเลยนะคะ
จริง สวยมาก
ที่ HALLSTATT ก็สวยค่ะ ที่เวียนนาก็สวยนะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมนะคะ ดนตรีคลาสสิก งานศิลปะ แล้วก็อาหารอร่อยๆค่ะ สมกับเป็น Dream Destination จริงๆค่ะ กับประเทศออสเตรียค่ะ
เย้
และสำหรับทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสายการบินไทยค่ะ ที่พาเราบินตรงจากสุวรรณภูมิมาถึงเวียนนาแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มี 5 ไฟลต์ต่อสัปดาห์ค่ะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าสบายต่างกันค่ะ
ครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Festival Holiday จำกัดนะครับที่โอ้โหดูแลตลอดทั้งการถ่ายทำพาเราเที่ยวทั้งทริปเลยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเทศกาลทัวร์เทศกาลเที่ยวต้องบริษัท Festival Holiday จำกัดครับ
เราสองคนนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปด้วยวิวสวยๆของ HALLSTATT เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ
Happy New Year
สุขสันต์วันปีใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว ไอ้จอย
เปรี้ยวปากสัปดาห์หน้าต้อนรับปี 2019 ไปพิชิตสายหมอกที่เขาโปกโล้นพิษณุโลก แล้วมาล้อมวงกินอาหารท้องถิ่นล้ามไก่ ปิดท้ายชิลกับร้านอาหารโมเดิร์นริมแม่น้ำน่าน มาสนุกต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะ